ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการขยายพันธุ์ต้นพยอม เป็นอีกวิธีหนึ่งนะฮะคือการตอนนะฮะ นอกเหนือจากการเพาะเมล็ด นี่ กิ่งที่ได้จากการตอนนะครับ ข้อดีก็คือกิ่งพันธุ์เนี่ยนะโตเร็วนะฮะโตได้เร็ว สามารถ ย่นระยะเวลาในการปลูก ได้ประมาณ สองถึงสาม ปีนะฮะในไซส์ขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้าเป็นการเพาะเมล็ดนี่ก็จะใช้เวลานานมากนะ สองถึงสาม ปีได้ แต่ข้อเสียนี่คนอาจจะมองว่านะเมื่อต้นไม้ใหญ่ขึ้นเนี่ย ระบบรากเขาจะไม่ดีเพราะเขาไม่มีรากแก้ว ในการยึดเกาะ ฉะนั้นวิธีการแก้ในสำหรับเราก็ เอาไปลงในแกในแปลงปลูกนะฮะเราก็อย่าไปปลูกบริเวณที่เป็นขอบแปลงนะฮะบริเวณริม เราก็จะปลูกบริเวณเป็นการแซม แซมในแปลงปลูกนะฮะ แล้วก็ปลูกในบริเวณในแปลง ก็ให้ต้นไม้เดิมต้นไม้เก่าเนี่ยช่วยในการบังลม ก็จะเป็นวิธีหนึ่งในการแก้ปัญหาได้นะฮะ ซึ่งไซส์นี้ก็ ความสูงเขาเนี่ยที่ผมตอนมานะก็ประมาณเมตรห้าสิบถึงสองเมตรนะ ได้มาจากต้นแม่เขาที่เกิดบริเวณโคนต้นนะฮะผมเห็นเขาเกิดบริเวณโคนต้น มี เป็นเหมือนต้นขึ้นมานะผมเลยเป็นการจับตอนออกมาเลยฮะชุดนี้ก็มีอยู่หกกิ่งฮะ ผมก็คิดว่าจะไปปลูกในช่วงต้นฤดูฝนนี่ฮะ นี่ก็ปลายเดือนนี่ก็กลางเดือนมีนาอีกสักฝนลงเมื่อไหร่ผมก็จะ นำไปปลูกนะฮะ นี่ก็เขาแตกใบอ่อนมาแล้วครับ ระบบรากก็ เดินน่าจะเต็มถุงเลยครับ ผู้ที่รักการปลูกสวนป่าเนี่ย ผมก็อยากจะแนะนำนะนี่เป็นอีกวิธีหนึ่งทางเลือก เพราะปลูกต้นไม้ถ้าปลูก จริงๆแล้วมันก็ใช้เวลานานอยู่ครับ นี่ก็สามารถช่วย ย่นระยะเวลาช่วยท่านได้นะให้ต้นไม้ในสวนป่า เติบโตเร็วขึ้น ก็เลือกได้ดั่งใจเลยฮะว่า บริเวณโคนต้นเขาเนี่ยอย่างเนี้ยก็ใหญ่ฮะ ก็ใหญ่ประมาณหัวนิ้วโป้งเลยครับ แต่ถ้ามีไม้ป่าชนิดอื่นที่สามารถ ตอนได้ผมก็จะเลือกใช้วิธีนี้แล้วเพราะว่า มันย่นระยะเวลาดีฮะ ถ้ามีไม้ชนิดอื่น ผมก็จะ ทำการตอนและอัดคลิปลงมาให้ ลงในช่องนะฮะให้ผู้ได้รับชมกันต่อไปนะครับครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ